อีซูซุส่ง Isuzu King of Truck Euro ไฟว์ Max นำทัพค้นหา อีซูซุยอดนักขับมือทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบก จัดการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศึกชิงแชมป์อีซูซุ Euro ไฟว์ Max รอบชิงชนะเลิศ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับรถบรรทุก ที่สามารถผ่านบททดสอบสุดท้าทาย ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ชิงเงินรางวัล รวมมูลค่า หนึ่งล้านบาท พร้อมโล่เกียรติยศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้ขับขี่รถบรรทุก ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ช่วยยกระดับมาตรฐานอาชีพให้เป็นที่ยอมรับ และขับเคลื่อนวงการขนส่งเมืองไทย ให้ก้าวหน้าอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์มิจิมาสะโคโนะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศค่ะ
はい、えー今回のですね、えー大会にはですね、えー全国からあのにひゃくにんのえー方が参加をしていただいております。えーそれでその中から、えーファイナルラウンドに進まれたのは、えーごじゅう名の方、えーそのうちのにじゅうご名の方がフルトレーラー。
ค่ะท่านประธานตอบว่าสำหรับการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จากรอบภูมิภาคมีผู้เข้าสมัครการแข่งขันทั้งหมด สองร้อย คนนะคะ และมีผู้ ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันนี้จำนวน ห้าสิบ คน แบ่งเป็น ยี่สิบห้า คนสำหรับรถ สิบ ล้อลากพ่วง และ ยี่สิบห้า คนสำหรับรถ สิบ ล้อหัวลากนะคะ ผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท และถ้วยเกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งโดยจะประกาศผลผู้ชนะเลิศในงานเลี้ยงรับรองค่ำนี้ค่ะ รถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองในปีนี้ เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ Isuzu King of Trucks Euro ไฟว์ Max รถบรรทุกรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเช่น AdBlue ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังคงให้สมรรถนะยอดเยี่ยม พลังจัดประหยัดสุด เป็นไปตามแนวความคิด Isuzu Life Cycle Solution ที่จะช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานและบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดสำหรับการแข่งขันดีๆ เพื่อช่วยเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขนส่งและการขับรถอย่างถูกต้องนะคะ หวังว่าอีซูซุคงจะรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับทางกรมการขนส่งทางบกนะครับเราก็มีความร่วมมือกับทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลมาตลอดนะครับซึ่งกิจกรรมอย่างลักษณะนี้นะครับวันนี้ก็คือการแข่งขันสุดยอดนักขับมือทองก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการพัฒนานักขับรถบรรทุกนะครับที่มีสมรรถนะที่สูงไปขึ้นไปอีกนะครับจากเดิมเนี่ยเราผลิตคนขับรถออกมาสู่สู่ท้องถนนแล้วนะครับเป็นคนขับที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของของเอกชนของทางภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับทีนี้เราก็พัฒนาให้เขามีระดับที่สูงขึ้นนะครับมีการแข่งขันเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับนักขับรถคนอื่นต่อไปนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการแข่งขันที่เรา มาอยู่ในงานงานวันนี้นะครับสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เราก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าสร้างนักขับมืออาชีพกับกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้ทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางกรมการขนส่งทางบกนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้เกิดการ train นะครับคนขับรถบรรทุกนะครับเเป็นใบอนุญาตขับรถประเภทที่สองชนิดที่สองนะครับซึ่งก็จะเป็นทำให้จากบุคคลธรรมดานะครับอาจจะขับรถเล็กทั่วไปนะครับก็สามารถพัฒนาอาชีพนะครับกลายมาเป็นที่เป็นมืออาชีพนะครับขับรถคันใหญ่นะครับสามารถขับรถบรรทุกเพื่อตอบสนองต่ออุตสาหกรรมการขนส่งได้นะครับซึ่งการสนับสนุนเนี่ยนะครับทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์เนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนให้เกิดการอบรมฟรีนะครับสามารถที่จะมีคนประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาสมัครเรียนแล้วก็สามารถที่จะได้จบการศึกษาออกไปได้ใบอนุญาตขับรถแล้วก็ออกสู่ตลาดได้นะครับดำเนินการมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาสู่ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับก็จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้นะครับ
ฝึกฝนตั้งใจ ซ้อมมาอย่างดีครับ ตั้งใจมาครับปีนี้ เต็มที่ประมาณสองอาทิตย์ครับ อยู่รถรถที่โรงงานครับ ฝึกซ้อมก็รถจะสอนเรา ทุกครั้งที่เราขับ ปีหน้า ตั้งใจให้เหมือนผม ได้เป็นแชมป์แน่นอนครับ
เพราะว่าตั้งมั่นความมั่นใจมาเต็มที่เลยครับปีนี้ว่าจะคว้าแชมป์ไม่ได้ครับ แต่ไม่ได้ฝึกซ้อมเลยครับ พอถึงวันนัดก็มามาแข่งเลยครับ สมาธิครับ ครับฉันต้องใช้สมาธิครับ ที่หนึ่งเป็นของคนใต้ครับปีนี้